สวัสดีค่ะ ช่องดูดี Channel นะคะ วันนี้ตามมาดูพี่เขาตกปลาเหมือนเดิมค่ะ วันนี้พี่เขามากันหลายคนค่ะ ที่ปากน้ำในไร่ค่ะ
ใช่มันอยู่ตรงสะพานประมงนั่นแหละ โดนเคสแต่ว่านี่ใจสด
ติดไม้นะ เอา ครบ
ดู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 มองติดกันอยู่ปลาดู
นี่
ปลาแมวครับ
ปลาแมวปลาแมว เออ ไปได้กัน ยึดตากัน เออยึดตากันดอกมา มองแล้ว มองแล้วใช่ มองมาแล้ว
ปลาอย่างนู้น
อ๋ออ๋อ
มาแล้วค่ะมาแล้ว สี่แก้ว
กินไม่หมด
เสบียงครับเสบียง
ค่ะพี่เขาซื้อไก่มาฝากแล้วค่ะเป็นเสบียงแล้ว น้อย
ครับ
ไก่ทอดภูเก็ต
กินไก่ <laughs> ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราเก็บ
นี่ต้องหมายข้าวอะไรมันมีร้านขายแตงโมอยู่ ฟังข้าวออกอะ
ครับ
วิ่งพลเลย เออไม่อยู่เทิร์นนะกันนะ
<laughs> ใช้เวลา
ครับ
น้อยไหม น้อยไหม
อายเขา
เดี๋ยวได้มีแรง
แรงสู้กับติ๊กแก้ว ทีเดียวพุดเลย ตัวแรกของวันนี้ของผม
มันแล้วมันแล้ว
เอาแล้วหน้าแน่ปลา <laughs> ปล่อยมาได้ดอก ปลาครับใหญ่มากครับผมนี่กลางคลองเลย มาดึงทีเดียวปึ๊กเลยวะ ขึ้นก้อนแล้ว
เรือขึ้นมันขอนแล้วนะคะ
ทอดแล้ว บางบิดเยอะยาวๆไหมอะ บาง บางบิดเยอะยาวๆไหมอะ ลดแล้ว การแม่นาคอน นิดนึงเอง มันยัง ติดมือเรือ นั่นนะ
เออมาแล้วข้างค่อย
บอกข้างไอ้ใหญ่ขึ้นเรื่อยอะพี่
เออใหญ่ขึ้นเลยเนี่ย
กลางไว้ โห
น่าสงสารจัง <laughs> ยังคาบจุกนมอยู่เลย
ใหญ่ขึ้นเรื่อยแล้ว
อย่ากำหัวเลขอยู่ <laughs> อย่ากำหัวเลขอยู่เลยก่อน
ใหญ่แล้ว
มาแล้วแล้วใหญ่ว่าเดิมนิดนึง
ใหญ่กว่าเดิมนิดนึง <laughs> นั่นครับข้างปานของพี่เขาครับนี่มาแล้ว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 
โอ้ย อันนี้เพิ่งจะหย่านมนะครับตัวนี้
เพิ่งจะหย่านมมาครับ
ยังดีกว่าตัวเมื่อกี้หน่อยเมื่อกี้นี่คาบจุกนมมาเลย
ครับเลยขาวอ่ะ
เอา น้อยเอาเปล่าตัวแบบนี้ เก็บไปตั้งมา <laughs> เก็บ
ช่วงเย็นมีคนมาตกปลาเยอะนะคะ มีคนจะทอดแหด้วยอะค่ะ กำลังจะกลับบ้านนะคะน้องเชษได้อีกตัวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปดูก่อนปลาอะไร ปลาอะไรอะเนาะ <laughs> ปลากระมงค่ะ ปลากระมงค่ะ น้องเชษได้ปลากระมงตัวหนึ่งค่ะ นี่ น้องเชษมาอีกแล้วค่ะ ปลากระมงอีกแล้วค่ะ ของน้องเชษค่ะ พี่เขาได้ ปลาทรายตัวใหญ่เลยค่ะ
ปลาทรายใหญ่ครับ
ค่ะ นี่ปลาทรายตัวใหญ่เลยค่ะ
ตัวสวยเลย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล ได้เลยได้เลย สวัสดีครับ
คุ้มเลย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เรียนมาเองสวัสดีครับ เรียนมาถึงนี่เลย โอ้ได้ไหม
ปากกาว
ยาวเลย
ได้
ไป เลย กินกันเลยยาวเลย เอาจ้า โอ้เลย เฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปปิดรอบเลยปิดรอบเลย
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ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 
กลับบ้านแล้วค่ะ ฝนกำลังจะตกนะคะ แล้วก็ กำลังจะมืดด้วยค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมช่องดูดี Channel นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ